เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
อ่ะโอเคนะครับน้องๆทุกคนพี่ก็ได้สอนเกี่ยวกับ อ่าเนื้อหาในเรื่องของการสืบพันธุ์ของพืชดอกไปหมดแล้วเนาะตามคำถามสำคัญที่เราได้อ่าได้เรียนไปทั้งอ่าทั้งสาม สองข้อสามคลิปนะครับอ่า ดังนั้นกดังนั้นเพื่อเป็นการตรวจสอบความเข้าใจของเรานะครับว่าเราเนี่ยอ่ามีอ่ามี อ่าการเข้าความเข้าใจในเนื้อหามากน้อยแค่ไหนเนาะก็เดี๋ยวก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้ทั้งตัวที่เป็นคำถามแล้วก็เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับเนาะอ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกหัดกันเลยเนาะอ่ะข้อแรกนะคะเป็นตรวจสอบความเข้าใจนะครับเป็นคำถามตรวจสอบความเข้าใจเนาะเขาถามว่าชนิดของดอกนะครับและจำนวนของรังไข่ภายในดอกเนี่ยจะมีความสัมพันธ์กับชนิดของผลอย่างไรนะครับข้อนี้เขาถามเกี่ยวกับชนิดของผลใช่ไหม อ่ะเขาถามเกี่ยวกับชนิดของผลนะครับซึ่งจะขึ้นอยู่กับอ่ะปัจจัยสองปัจจัยก็คือชนิดของดอกกับจำนวนรังไข่เนาะ อ่าจำนวนรังไข่ภายในดอกนะครับดังนั้นก็ ถ้าเกิดว่าใครยังจำได้นะครับพี่จะทบทวนให้ก่อนเนาะว่าชนิดของผลนะครับมันจะมีทั้งหมดกี่ชนิดเอ่ย อ่ะพี่ขอเขียนข้างล่างเลยเนาะ อ่ะ ชนิดของผลนะครับจะมีทั้งหมดสามชนิดใช่ไหมอ่าชนิดแรกเรียกว่าเป็น simple fruit หรือว่าเป็น อ่าผลเดี่ยวนะครับชนิดที่สองคือจะเป็น aggregate fruit นะครับเขียนยังไงละ อ่ะ ขอเปิดดูก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยว น้องจะจำภาษาอังกฤษผิดๆไปจากพี่เนาะ อ่ะชนิดที่สองนะครับเรียกว่า aggregate fruit นะครับก็คือเป็น A G aggregate fruit นะ fruit นะครับ อ่ะโอเคแล้วก็ข้อสามอ่ะชนิดที่สามเรียกว่าเป็น multiple fruit นะครับ multiple fruit นะครับอ่ะถ้าเป็น simple fruit ภาษาไทยใช้คำว่าผลเดี่ยวนะครับ aggregate fruit ภาษาไทยใช้คำว่าผล กลุ่มนะครับแล้วก็อ่า multiple fruit เนี่ยใช้ อ่าใช้คำว่าผลรวมนะครับโอเคเนาะอ่ะอันนี้คือชนิดของผลสามชนิดที่น้องๆต้องจำให้ได้ก่อนว่ามันมีชนิดอะไรบ้างนะครับไม่งั้นน้องก็จะทำโจทย์ข้อนี้ไม่ได้เนาะ โอเคปะ อ่ะโอเคนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าน้องจำชนิดของผลทั้งสามชนิดได้แล้วนะครับเราค่อยไปพิจารณาว่า อ่ะแต่ละชนิดเนี่ยมันเกิดมาจากดอกประเภทไหนแล้วก็จำนวนรังไข่ประเภทไหนนะครับอ่ะจำนวนรังไข่กี่รังไข่เนาะอ่ะถ้าเกิดว่าอ่ะก่อนที่เราจะไปทำตารางเดี๋ยวพี่จะทำตารางให้ดูนะครับอ่ะเรามาดูปัจจัยก่อนว่าปัจจัยเนี่ยมันจะมีกี่รูปแบบนะครับก็คือถ้าเป็นชนิด ของดอกเนี่ย ชนิดของดอกนะครับที่จะมีผลต่อที่จะมีผลต่อชนิดของผลนะครับก็ก็จะมีอยู่สองรูปแบบคือจะเป็นดอกเดี่ยว อ่าดอกเดี่ยวหรือที่เรียกว่า solitary นะครับ อ่ากับอันที่สองเราจะเรียกว่าดอกช่อเนาะดอกช่อหรือว่า inflorescence เนาะ rescence โอเคปะอันนี้คือชนิดของดอกอ่ะก็คือจะแบ่งออกเป็นสองประเภทที่จะมีผลนะครับกับอันที่สามคือจำนวนอ่ะอันที่สองก็คือจะเป็นจำนวนรังไข่ใช่ไหม อ่ะถ้าเกิดว่าเป็นจำนวนรังไข่เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือรังไข่ประเภทอ่ะรังไข่ที่เราจะเรียกว่าเป็น pistil นะครับอย่างที่พี่บอกนะครับ pistil จะมีอยู่สองแบบ อ่าอาจจะอาจจะมีอยู่สองกรณีที่เราเรียกว่า pistil ได้ก็คือจะเป็นกรณีที่เป็น single carpel ก็ได้อันนี้น้องๆ น้องพี่จะใช้คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับน้องน้องอ่าถ้าเกิดว่าจำไม่ได้ก็ กลับไปทบทวนเนาะอ่า ถ้าเกิดว่าเป็นคำว่า pistil เนี่ย pistil เนี่ยมันหมายถึงเกสรเพศเมียเหมือนกัน carpel เนี่ยมันหมายถึงเกสรเพศเมียเหมือนกันนะครับแต่ว่าคำว่า pistil มันก็จะมีกรณีของมันอยู่ก็คือมันเกิดจากมีเกสรเพศเมียเดี่ยวๆเลยหนึ่งอันโอเคปะเดี่ยวๆเลยเนี่ย อ่าหนึ่ง เนาะอ่าหรือว่าอันนี้มันเป็น pistil มันจะพูดรวมๆถึงเกสรเพศเมียนะครับแต่ว่าเราอาจจะลงลึกไปถึง ovary ก็ได้เนาะโอวาอ่าจำนวน ovary ก็ได้คือถ้าเป็น pistil เนี่ยแสดงให้เห็นว่ามันคือเกสรเพศเมียที่มีเกิดจากการที่มันมีรังไข่ อันเดียวเลยเนี่ยมีอันเดียวเลยไม่ได้มีหลายอันเลยนะก็คืออันเดียวแท้ๆตั้งแต่ต้นนะครับหรือว่ามันอาจจะเป็น fused carpel หรือว่า fused ovary ก็ได้ก็คือเอารังไข่หลายๆรังไข่น่ะมารวมกันโอเคไหม มีการมีมันเกิดจากการที่เกสรอ่าเกสรเพศอ่าเมียเนี่ยหลายๆเกสรเพศเมียมารวมกันหรือว่าเอา ovary อ่าแต่ละ ovary มารวมกันแต่สุดท้ายนะคะแต่สุดท้าย สิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลหรือฟิวเนี่ยสิ่งที่เราจะมองเห็นเราจะมองเห็นเป็นหนึ่ง ovary โอเคไหมจบปะอ่ะเราจะมองเห็นเป็นแค่หนึ่ง ovary นะครับดังนั้นเราจะใช้คำพูดเนี่ยว่าเป็น pistil เนาะอ่ะ แล้วก็อีกอันนึงอีกอันนึงแน่นอนว่าเราจะมีอันที่มองเห็นเป็นหนึ่ง ovary แล้วอีกอันนึงพี่ขอโยกมาเขียนข้างล่างเนาะเราจะมองเห็นว่ามันมีมากกว่าหนึ่งอ่ะมากกว่าหนึ่ง carpel หรือว่ามีอ่ะมีมากกว่าหนึ่ง ovaries นะคะก็คือมีมากกว่าหนึ่งเกสรเพศเมียหรือว่ามีมากกว่าหนึ่ง มีมากกว่าหนึ่งรังไข่ เนาะ โอเคปะก็จะเป็นสองอ่ะจำนวนรังไข่ก็จะแบ่งออกเป็นสองอันก็คือเป็นอันที่มองเห็นเป็นหนึ่ง ovary ซึ่งหนึ่ง ovary จริงๆอ่ะอาจจะเกิดจากการที่มันเป็นหนึ่งของมันแท้ๆหรือว่าอาจจะเป็นการฟิวส์กันก็ได้โอเคเนาะก็คือมีรังไข่น่ะมาฟิวส์กันแต่ว่าสุดท้ายแล้วยังมองเห็นเป็นหนึ่ง ovary อยู่กับอันที่สองก็คืออ่ามี ovary เนี่ยมองเห็นแน่ๆแล้วว่ามันมีมากกว่าหนึ่ง ovary แน่ๆนะครับเออหรือว่ามีมากกว่าหนึ่งเกสรเพศเมียแน่ๆนะครับเนาะ ดังนั้นก็เอาเข้าตารางได้เลยเนาะทุกคนจะได้มองเห็นชัดๆนะครับ ก็คือ อ่ามีสามประเภทใช่ไหมคือเป็น simple fruit นะครับ แล้วก็เป็น aggregate fruit นะครับ แล้วก็เป็นอะไรนะ multiple fruit ใช่ปะอ่าสามอันนี้นะครับ อ่าแล้วก็จะมีสมบัติที่เราพิจารณานะครับ คือจะมีชนิดของดอกกับจำนวนรังไข่ใช่ไหม อ่าจำนวนรังไข่นะครับ ขอ ตีเส้นตารางจะได้น่ารักน่ารัก อ่าแบบนี้ เอียงไหมเนี่ย พี่สายตาเอียงนะ โอเค ไม่เอียงเท่าไหร่ อ่ะนะครับ ก็เขียนคำตอบลงไปในแต่ละช่องได้เลยนะครับ ก็คือมี สาม ประเภท สอง สมบัติใช่ไหมก็อ่ามี หก ช่องที่เราต้องใส่นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นพี่จะเริ่มแต่ simple fruit เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็น simple fruit เนี่ยแน่นอนว่ามันการที่มันจะเป็นผลเดี่ยวได้ใช่ไหมมีผลเดี่ยวได้ ชนิดของดอกต้องเกิดจากชนิดที่เป็น solitary นะครับแล้วก็มีจำนวนรังไข่หนึ่งรังไข่ นะอันนี้พี่จะเขียนว่าเป็นหนึ่งรังไข่นะครับก็คือพี่จะเอาอันนี้มาเขียนเลยเนาะแต่ว่าให้เราเข้าใจนะครับว่าการที่พี่เขียนว่าหนึ่งรังไข่ของพี่อ่ะมันเป็นหนึ่งจริงๆ หรือว่ามันอาจจะเกิดจากการรวมกันของหลายอันแล้วสุดท้ายมองเห็นว่าเป็นหนึ่งก็ได้นะครับไอเนี้ยต้องรวมกันในดอกนะ รวมกันในดอกนะครับอ่า โอเค อ่าดังนั้น simple fruit นะคะเป็นแบบดอกเดี่ยวนะครับมีหนึ่งรังไข่ข้างในนะครับอ่ะแต่ถ้าเป็น aggregate fruit นะครับเป็นผลกลุ่มเนาะผลกลุ่มเขาบอกมันเป็นกลุ่มดังนั้น มันก็ควรที่จะเป็นดอกแบบแบบเดียวไอ้ดอกแบบดอกเดียวคือมีดอกเดียว แต่ข้างในเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งรังไข่ แล้วพอมันมีการ fert กันเนี่ยอ่ะรังไข่มันจะมารวมกัน รวมกันหลัง fertilization โอเคปะอ่ะอันนี้พี่ก็เลยบอกเมื่อกี้พี่ก็เลยเน้นย้ำไปนะว่าการเชื่อมกันของรังไข่ตรงนี้มันเชื่อมกันตั้งแต่เป็นดอกเลย แต่เนี้ยมันมาเชื่อมกันตอนที่เป็น อ่าตอนที่หลัง fertilization นะครับอ่ะผลกลุ่มของเราก็เลยจะมองเห็นว่ามันเป็นแบบผลผลเดียวๆเนาะอันเนี้ยก็คือ อันเนี้ยที่เขาแบ่งเป็นสามประเภทอ่ะมันจะเป็นผลไม้ที่เรามองเห็นว่ามันเป็นผลเดียวหมดเลย อย่างเช่นตรงนี้เป็นมะนาวแบบเนี้ย ตรงนี้เป็นอ่าสตรอเบอรี่แบบเนี้ย อ่ามันก็จะเป็นผลที่เราเรียกว่ามันเป็นหนึ่งผล อันนี้เป็น อ่าสับปะรดใช่ไหมอ่ามันก็จะเป็นผลไม้ที่เป็น ที่เราเห็นว่ามันเป็นหนึ่งผลแน่ๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการที่มันเกิดจากมันเกิดกันเป็นหนึ่งผลใหญ่ ๆ ที่เราเห็นเนี่ยอ่ามัน มันที่จริงมันเกิดจากรังไข่หนึ่งรังไข่หรือเปล่าหรือมันเกิดจากหลายๆรังไข่นะครับอันนี้เราก็น่าจะรู้นะครับว่า aggregate fruit นะครับเกิดจากการที่มีหลายรังไข่อยู่ในดอกเดียวกันแล้วมันมารวมกันนะครับสุดท้ายมันก็จะแพ็กกันเป็นผลเดียวนะครับถ้าเราไปสังเกตนะครับบนผิวสตรอเบอรี่มันก็จะมีเม็ดเม็ดเม็ดอยู่ใช่ไหมซึ่งเม็ดแต่ละเมล็ดเนี่ยมันก็จะเกิดจากหนึ่งรังไข่นะครับโอเคส่วนถ้าเกิดว่าเป็น multiple fruit นะครับชื่อมันก็บอกว่า multiple เนาะคือมีหลายๆนะครับการที่มีหลายๆนั้นหมายถึงมันมีหลายๆดอกนั่นเองดังนั้นชนิดของดอกมันก็จะเป็นชนิด inflorescence อ่า inflorescence นะครับก็คือเป็นดอกช่อแล้วก็แน่นอนว่าการที่มันเป็นดอกช่อดอกแต่ละดอกก็ต้องมีรังไข่เป็นของตัวเองใช่ไหมดังนั้น มันก็จะถือได้ว่าเป็นดอกที่เกิดจากอ่ารังไข่มากกว่าหนึ่งรังไข่นะครับแล้วก็แน่นอนว่าแต่ละดอกเนี่ยมันมารวมกันหลัง fertilization เหมือนกัน อ่าตัวอย่างเช่นพวกสับปะรดนะครับเราก็จะเห็นว่ามันมีตาใช่ไหมแต่ละตาก็จะเกิดจากหนึ่ง หนึ่งดอกนะครับโอเคเนาะ โอเคปะอ่ะดังนั้นข้อนี้นะครับก็จะเป็นข้อที่สรุปให้ว่าชนิดของดอกกับจำนวนรังไข่นะครับอ่าจะมีความสัมพันธ์กับชนิดของผลยังไงเนาะพี่ก็สรุปให้ให้เป็นตารางไว้นะครับน้องก็สามารถลอกตามแล้วก็เอาไปดูได้เนาะเพราะว่ามันก็จะเป็นตารางที่อยู่คู่กับน้องไปจนกว่าน้องจะเอ็นนะครับเพราะว่าเรื่องนี้พี่คิดว่ามันน่าจะ ออกข้อสอบอยู่แล้วเนาะออกข้อสอบอยู่แล้วนะครับอันนี้พี่เป็นการแค่สรุปให้นะครับพี่อ่าพี่สอนไปแล้วในคำถามสำคัญข้อข้อข้อสองคลิปสามนะครับเนาะก็ก็ถ้าเกิดว่าใครตามไม่ทันยังไงก็กลับไปเรียนที่พี่สอนได้เนาะว่าแต่ละอันนี้มีการพัฒนามายังไงนะครับอันนี้พี่แค่เอามาสรุปให้เนาะว่าผลไม้แต่ละประเภทเนี่ยมันมีความสัมพันธ์กับชนิดของดอกแล้วก็จำนวนรังไข่ยังไง เนาะ โอเค โอเคนะครับถ้าโอเคแล้วพี่ขอผ่านเด้อผ่าน
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
เรียนแล้วอย่าลืมฝึกฝนทำโจทย์เยอะๆนะคะ Practice makes perfect.